สวัสดีค่ะ สวัสดีกันเย็นวันอาทิตย์นะคะ วันนี้เรามาพาทุกคนมาอยู่ในบรรยากาศที่สบายๆนะคะ วันนี้เราอยู่ที่พะยูนค่ะ ซึ่งพะยูนก็จะเป็นอีก หนึ่งส่วนหรือหนึ่งตำบลของบ้านฉางนะคะ เพราะว่าตรงพะยูนก็จะเป็นส่วนที่อยู่ใกล้กับนิคมอุตสาหกรรมนะคะ นิคมอุตสาหกรรมที่ใกล้ตรงนี้ก็จะเป็นนิคมเอเชียนะคะ แล้วก็ใกล้หาดพะยูนนะคะ เป็นพะยูนเป็นพลาแล้วก็เป็นสนามบินอู่ตะเภานะคะ วันนี้เรามาอยู่ที่ดินตรงนี้ค่ะ เพื่อให้ทุกคนได้รู้ว่า ตรงพลาเอ้ยขอโทษทีค่ะ ตรงบ้านฉางก็มีอีกส่วนหนึ่งคือส่วนของพะยูนนะคะ ที่เป็นที่ดินที่น่าลงทุนอีกพื้นที่หนึ่งนะคะ แล้วก็พะยูนก็จะเป็นพื้นที่ที่ ยังไม่มีที่อยู่อาศัยที่หนาแน่นมากนะคะ ยังเป็นพื้นที่ที่สบายๆ สามารถที่จะมีที่ว่างสำหรับจับจองอยู่นะคะ จับจองที่ว่างขนาดเล็กขนาดใหญ่มีนะคะ ซึ่งตอนนี้ที่เรายืนอยู่อะค่ะ ก็จะเป็นที่ดินขนาดประมาณเกือบ1ไร่นะคะ 390 กว่าตารางวานะคะ ซึ่ง ราคาอยู่ที่ตารางวาละ 11,000 นะคะสำหรับที่ดินเปล่าตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีเป็นจัดสรรถนนสาธารณะเอาไว้แล้วอยู่ที่ 8 เมตรนะคะ ก็ถือว่าเป็นถนนที่กว้างมากพอสมควรนะคะ เป็นถนนที่กำลังดีรถสวนทางกันได้ แต่อาจจะติดนิดหน่อยตรงที่ยังเป็นดินอยู่นะคะ แต่รถก็ไปมาได้ปกตินะคะ เพียงแค่ว่าอาจจะยังไม่สะดวกเท่าถนนคอนกรีตเนาะก็วันนี้เรามาคุยกันในเรื่องของ ที่ดินขนาดเท่าเดิม แต่มีจำนวนที่น้อย ที่ดินมีอยู่เท่าเดิม แต่เฉพาะขนาดที่น้อยลงนะคะ ความหมายของวันนี้มันค่อนข้างจะลึกซึ้งมากนะคะสำหรับท่านไหนที่ลงทุนที่ดินเนาะ จะนึกตามได้ง่าย แล้วก็จะนึกตามเราได้แบบจะเข้าใจในความหมายของคำนี้นะคะ ที่เรนูพูดอย่างนี้ออกไปเนี่ยเนื่องจากว่าในปัจจุบันนะคะ ถ้าเรามองในภาพรวมของประเทศไทยเนาะอาจจะดูใหญ่ไปเนาะหรือมองในภาพรวมของบ้านฉางก็ได้ค่ะ ดูใกล้ตัวเรนูมากกว่านะคะ ก็คือว่าที่ดินน่ะสมมุติว่าในพื้นที่บ้านฉางเนี่ยมีที่ดินที่แบบสามารถปล่อยขายหรือสามารถทำประโยชน์ได้จริงๆสำหรับประชาชนอย่างเราเนี่ยอาจจะอยู่ที่ประมาณสัก 1,000 ไร่สมมุตินะคะ สมมุติตัวเลขกลมๆเลยกันเนาะ1,000 ไร่ ที่ดินมันมีขนาดเท่าเดิมเนาะสมัยก่อนถ้าเกิดเทียบไปเมื่อตอน 50 ปีให้หลังเนาะจำนวนใน 1,000 ไร่เนี่ยเจ้าของที่ดินเนี่ยอาจจะมีอยู่ประมาณสัก100 คนคนละ1,000 ไร่ก็ว่ากันไป จากนั้นพอระยะเวลามันผ่านมาเรื่อยๆ ที่ดินมันไม่ได้หายไป ที่ดินมันยังเท่าเดิมอยู่ที่ 1,000 ไร่ แต่จำนวนคนที่เป็นเจ้าของที่ดินมากขึ้น จาก 100 ก็เป็น 200 เป็น 1,000 แบบนี้ค่ะ ใน 1,000 เนี่ยจากเดิมที่เรามีจำนวนเนื้อที่ที่เป็นเจ้าของอยู่อาจจะแบบคนละ1,000 ไร่ คนละ100ไร่ขอโทษที จำนวนที่เราเป็นเจ้าของจะถูกน้อยลงน้อยลงเฉือนออกไปเรื่อยๆถูกแบ่งไปเรื่อยๆแบ่งจาก100ไร่เหลือ50ไร่50ไร่แบ่งให้ลูกคนละ25ไร่จากลูกมาเป็นหลานก็จะเหลือคนละ1ไร่อย่างเงี้ยค่ะนี่ก็คือ ทำให้มุมมองของการลงทุนที่ดินณปัจจุบันนะคะขนาดที่ดินถ้าเราอยากได้ขนาดที่ดินที่เป็นขนาดเยอะๆเป็น100ไร่เป็น500ไร่เป็น 1,000 ไร่อะ บางทีไม่สามารถหาเจ้าของได้คนคนเดียวถูกไหมคะจะต้องเกิดการรวมแปลงจะต้องเกิดการเจรจาจะต้องเกิดการ ศึกษารายละเอียดทางเข้าถนนจะเข้าทางไหน สาธารณูปโภคจะเป็นทางไหนแบบนี้ค่ะนี่คือลักษณะของเวลาที่เรายิ่งประวิงเวลาไปนานเท่าไหร่ในการลงทุนในการเลือกที่ดินนะคะความยากในการเลือกซื้อมันก็จะมากยิ่งขึ้นความยากมันมาจากการเจรจาอันดับแรกรูปแปลงอันดับ2อันดับ3ที่ตามมาก็คือเรื่องของราคาค่ะราคามันจะถูก พุ่งขึ้นไปเรื่อยๆ มันจะสวนทางกับขนาดแปลงนะคะ ราคาของที่ดินเนี่ย ยิ่งสูงเท่าไหร่ขนาดแปลงก็ยิ่งน้อยลงเท่านั้น ถูกไหมคะเพราะว่าถ้าเราเทียบเวลาที่เราไปซื้อที่ดินอ่ะบางลูกค้าบางรายก็จะบอกว่า สมมุติแปลงนี้ เรา ขายอยู่ที่ตารางวาไม่ใช่สมมติเรื่องจริงเลยคือเราขายที่ตารางวาละ 11,000 ถ้าคูณ400เข้าไปก็จะตกประมาณเท่าไหร่คะ4 ล้านกับอีก4 แสนถูกไหมคะต่อ1ไร่คนซื้อที่ดินก็จะมองว่าโอ้ราคาแพงจังเลยทำไมแปลงอื่นอ่ะเห็นเขาขายกันที่3.5 ล้านต่อไร่ แต่3.5 ล้านต่อไร่ที่เรามีอยู่ติดกันตรงนี้ก็คือต้องซื้อ35ไร่หรือ37ไร่นะถึงจะได้ราคาไร่ละ3.5 ล้านเห็นไหมคะความต่างหรือความการลงทุนที่ดินมันก็จะเป็นแบบนี้แหละค่ะยิ่งขนาดใหญ่เท่าไหร่ราคาต่อไร่ก็จะยิ่งน้อยลงแต่ยิ่งขนาดแปลงเล็กเท่าไหร่ราคาต่อไร่ก็จะมากขึ้นแต่ถ้าเรารอเวลาไปเรื่อยๆทำไมคะขนาดแปลงที่เราเคยอยากได้ขนาดแปลงที่เราเคยคิดว่าเราจะซื้อได้เราจะไม่ได้แล้วเพราะราคามันพุ่งขึ้นไปเรื่อยๆพุ่งขึ้นไปเรื่อยๆมันเลยทำให้เราก็พยายามจะแบบว่า มาแชร์ประสบการณ์หรือมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังนะคะยิ่งเราปล่อยเวลาการซื้อที่ดินไปนานเท่าไหร่ เงินที่เรามีอะค่ะก็จะทำให้เราได้ขนาดที่ดินน้อยลงไปเรื่อยๆนะคะเพราะว่าราคาที่ดินมันสูงขึ้นเรื่อยๆในขณะที่ขนาดแปลงเนี่ยค่ะมันจะน้อยลงมันจะถูกแบ่งน้อยลงไปน้อยลงไปน้อยลงไปเรื่อยๆเหมือนตัวเรโนเองอะค่ะทำขนาดในเรื่องของการซื้อที่ดินมาแบ่งขายใช่ไหมคะ ทุกๆแปลงที่เราซื้อมาเนี่ยอย่างแปลงหลังโรงเรียน2ภาษาเนี่ยเราซื้อมา6ไร่เราก็มาแบ่งเป็นแปลงย่อยได้8แปลงซึ่งแปลงย่อยที่เราแบ่งออกมาก็จะตกอยู่ประมาณ200กว่าตารางวาเห็นไหมคะ ถ้าเรามัวแต่เรารอลูกค้าที่จะมาซื้อ6ไร่เนี่ยเราอาจจะรอนานไปไม่รู้นานแค่ไหนแต่ว่าพอเราแบ่งแปลงออกมาเป็น200กว่าตารางวาเนี่ยอย่างน้อยลูกค้ามาหาเราทุกวันเพียงแต่ลูกค้าจะตัดสินใจหรือไม่ก็เป็นสิทธิ์ของลูกค้าแต่จำนวนลูกค้าจะมีมากขึ้นมากขึ้น มากขึ้นไปเรื่อยๆแต่การตัดสินใจก็ยิ่งลูกค้าประวิงเวลารอไปนานเท่าไหร่การเลือกที่ดินการได้ที่ดินก็จะยิ่งช้าไปเรื่อยๆในบางพื้นที่นะคะต้องบอกในบางพื้นที่เนาะแล้วก็ในบางคนที่มีงบจำกัดด้วยค่ะแต่ถ้าสมมติบางท่านที่มีงบไม่จำกัดนะคะการเลือกก็อาจจะเป็นสิ่งที่ง่าย แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะสามารถทำแบบนั้นได้ตลอดไปนะคะเพราะว่ายิ่งเราไม่เลือกยิ่งเราไม่ตัดสินใจอาจจะมีคนอื่นมาแทนเราอาจจะมีคนอื่นที่มีกำลังมากกว่ามาลงทุน เร็วกว่าเราแบบนี้ค่ะนี่ก็คือมันเป็นเรื่องของที่ดินนะคะทุกคนต้องเข้าใจธรรมชาติของที่ดินเนาะความหมายของคำว่า ขนาดเท่าเดิมก็คือเนื้อที่ที่ดินที่สามารถใช้ประโยชน์มันเท่าเดิมแต่ขนาดแปลงที่เราจะซื้อได้ค่ะมันจะเล็กลงไปเรื่อยๆเล็กลงไปเรื่อยๆจากการที่เจ้าของที่ดินมาแบ่งขายจากการที่ถูกกว้านซื้อจากนายทุนรายใหญ่แบบนี้ค่ะซึ่งนายทุนรายใหญ่ที่ซื้อไปอะค่ะบางครั้งเขาก็ไปแบ่งการทำประโยชน์เนาะอาจจะแบบสมมุติมีคนซื้อไป 1,000 ไร่เขาก็อาจจะแบ่งการทำประโยชน์เป็น500 ไร่ทำสนามกอล์ฟอีก500 ไร่ทำเป็นหมู่บ้านจัดสรรแบบนี้ค่ะอันนี้ยกตัวอย่างนะคะก็จะเป็นแบบนั้นยิ่งการทำประโยชน์ แบ่งการทำประโยชน์ไปเท่าไหร่ขนาดแปลงก็จะถูกแบ่งซอยออกไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเราลองนึกดูค่ะว่าพอเป็นรุ่นลูกเรารุ่นหลานเราไปขนาดที่ดินที่เขาจะสามารถเป็นเจ้าของได้จะเหลือสักเท่าไหร่ จะเหลือ1ไร่เหมือนเราไหมจะเหลือ100ตารางวาเหมือนเราไหมแบบนี้ค่ะจนสุดท้ายเนี่ยค่ะประเทศไทยก็อาจจะมีแนวโน้มที่จะเป็นเหมือน ฮ่องกงเหมือนสิงคโปร์ใช่ไหมคะที่จะต้องแบบไปอยู่ในคอนโดที่ปี ที่หนึ่งตึกมีเป็นแบบร้อยๆยูนิตแบบนี้ค่ะนี่ก็คือเป็นลักษณะ ของ ที่ดินนะคะที่เราต้องรีบลงทุนตั้งแต่ตอนที่เราสามารถเลือกได้เลือกขนาดได้เลือกทำเลได้ถ้าเรามัวรอไปเรื่อยๆค่ะการที่เรารอไปเรื่อยเราก็จะทำให้เราเสียโอกาสเสียเวลาไปเรื่อยเช่นเดียวกันค่ะเพราะว่าที่ดินไม่มีโอกาสที่จะเพิ่มมีแต่จะขนาดเล็กลงและก็หมดไปหมดไปจากการทำประโยชน์จากการที่มีคนอื่นมาเลือกก่อนเรานะคะดังนั้นถ้าเราเจอที่ดินแปลงไหนหรือเราเจอ ทำเลไหนที่เราเป็นทำเลเป้าหมายที่เป็นทำเลที่ใกล้ที่ทำงานเราก็ดีใกล้ โรงเรียนก็ดีหรือใกล้ในแหล่งชุมชนใกล้แหล่งท่องเที่ยวก็ดีค่ะ ถ้าเรามองไปแล้วว่าโอเคมันอาจจะมีข้อจำกัดสำหรับเราในบางเรื่องนะคะ ถ้าเราสามารถที่จะกำจัดข้อจำกัดนั้นได้เราก็ทำค่ะอย่าประวิงเวลา อย่าใช้การดีเลย์การซื้อไปเรื่อยๆค่ะเพราะถ้าเรายิ่งซื้อช้าไปยิ่งเท่าไหร่นะคะก็จะทำให้การเป็นเจ้าของที่ดินเราช้าไปด้วยการทำกำไรของเราช้าไปด้วยเช่นเดียวกันค่ะเราอยากจะบอกไว้ว่าอย่างพื้นที่บ้านฉางนะคะทุกคนอาจจะเห็นที่ว่างเปล่าเยอะแยะแบบนี้ค่ะ เราจะรู้ได้อย่างไรว่าบางแปลงที่ขนาด50ไร่หรือบางแปลงที่ขนาด40 50อาจจะ10ไร่ก็แล้วแต่ค่ะถูกเปลี่ยนมือทยอยเปลี่ยนมือไปเรื่อยๆแล้วนะคะพอเปลี่ยนมือไปเนี่ยคนที่เป็นเจ้าของใหม่อาจจะมีบางคนที่เขาซื้อเก็บเก็งกำไรหรืออาจจะมีบางคนที่เขากำลังจะยื่นแบ่งแปลงเพื่อทำโครงการบ้านจัดสรรหรืออาจจะมีบางคนที่เขากำลังยื่นแบ่งแปลง เพื่อจะแบ่งซอยแปลงย่อยขายแบบนี้ค่ะความหมายของในโพสต์ของเรนูวันนี้ก็คือว่าที่ดินมันเท่าเดิมค่ะ แต่ความสามารถในการซื้อของเราจะน้อยลงไปเรื่อยๆ เงินที่เรามีอยู่เราจะสามารถเป็นเจ้าของที่ดินได้ขนาดที่เล็กลงไปเล็กลงไปเล็กลงไปเรื่อยๆนะคะดังนั้นนะคะถ้าคนไหนที่คิดจะลงทุนที่ดินนะคะถ้ารีบได้ก็ต้องรีบถ้ารีบไม่ได้ก็ต้องถ้ารีบไม่ได้ก็ต้องมองหนทางอื่นในการลงทุนอาจจะเป็นการเช่าอาจจะเป็นการ ซื้อมาแล้วก็ปล่อยไปหรืออาจจะเป็นซื้อใบจองแบบนี้ก็ได้ค่ะนี่ก็คือลักษณะของการลงทุนที่ดินก็มีหลากหลายให้เราเลือกนะคะอย่ารอเพียงเพราะว่าความไม่พร้อมนะคะเพราะว่าความสมบูรณ์แบบหรือความพร้อมไม่มีอยู่จริงเนาะอยู่ที่ว่าเรากล้าหรือเปล่าเท่านั้นเองนะคะนี่คือเป็นเรื่องของขนาดที่ดินนะคะอย่างแปลงนี้ค่ะ แบ่งได้8แปลงเนี่ย ก็ไม่ใช่ว่า8แปลงสมมุติว่าในขนาด8แปลงเนี่ยแปลงอยู่ที่ประมาณตีซะ1ไร่นะคะก็ใช้เนื้อที่8ไร่ใช่ไหมคะเวลาเนื้อที่8ไร่ที่มาแบ่งออกมาจริงๆอะค่ะ เนื้อที่รวมที่เราเอามาใช้เนี่ยมันอาจจะมันต้องมากกว่า8อยู่แล้วเพราะว่าเราต้องมาเสียพื้นที่ที่เป็นถนนใช่ไหมคะถนนในการเข้าออกในแต่ละแปลงดังนั้นนะคะเวลาที่เราซื้อที่ดินน่ะเราอาจจะ ทุกหลายๆท่านเนาะอาจจะมองแค่ว่าเอ๊ะราคาที่ดินแปลงนี้ถ้าคิดต่อตารางวาแล้วทำไมแพงกว่าแปลงอื่นๆแต่อย่าลืมนะคะว่าเวลากว่าที่เขาจะแบ่งออกมาเนี่ยต้นทุนที่เขาเอามาคิดในการแบ่งนะคะไม่ได้เฉพาะต้นทุนของที่ดินที่เอามาขายมันยังมีต้นทุนของถนนที่เขาเอามาแบ่งเพื่อจะเข้าไปถึงแปลงแต่ละแปลงที่ เอามาขายด้วยนะคะทำให้ราคาที่ดินบางครั้งเวลาที่แบ่งออกมาค่ะมันอาจจะเป็นราคาที่เทียบเท่ากับราคาตลาดเลยหรือมันอาจจะเป็นราคาที่อาจจะสูงกว่านิดนึงนะคะเพราะว่าเขามีต้นทุนในเรื่องของถนนที่เอามาแบ่งด้วยนะคะสำหรับเรื่องของที่ดินเปล่าเนาะก็ เลยเป็นเหตุให้ว่า เราที่มาคุยกันวันนี้ค่ะอยากแค่ว่าอยากให้ทุกคนรีบไม่ใช่รีบอะค่ะ มีเหตุผลแล้วก็กล้าในการตัดสินใจที่จะลงทุนนะคะอาจจะสักหนึ่งแปลงอาจจะแปลง100ตารางวาก็ยังดี200ตารางวาก็ยังดีค่ะเพราะว่า โดยเฉลี่ยโดยสถิติแล้วเนี่ยถ้าสมมติเราถือที่ดินไว้โดยที่เราไม่ทำอะไร ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยอาจจะไม่ได้มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมเนาะแต่ถ้าใครซื้อที่ดินในปัจจุบันนะคะค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมก็คือเรื่องของภาษีใช่ไหมคะภาษีที่ดินซึ่งถ้าเราปล่อยที่ดินเป็นที่รกร้างว่างเปล่าอย่าลืมนะคะ อัตราเริ่มต้นของราคาภาษีอยู่ที่ 0.3 แต่ถ้าเราซื้อที่ดินมาแล้วเรามาทำเป็นสวนเกษตรมาปลูกกล้วยมาปลูกเป็น หรือให้เช่าแบบนี้ค่ะแล้วก็ กำหนดพื้นที่ตรงนั้นเป็นพื้นที่เกษตรนะคะเราจะเสียภาษีอยู่แค่ประมาณ 0.01 นะคะต่อปีนะคะซึ่งจะเป็นอัตราที่ต่ำมากแต่ถ้าเราปล่อยรกร้างว่างเปล่าก็จะ 0.3 ซึ่งเป็นอัตราที่สูงพอสมควรนะคะเอาราคาประเมินมาคำนวณของภาษีอะค่ะทำให้แบบคนไหนที่จะซื้อที่ดินทิ้งระยะยาวค่ะบางทีต้นทุนก็จะมีต้นทุนเรื่องของภาษีนี่แหละค่ะเพิ่มเติมขึ้นมานะคะนอกจากต้นทุนในเรื่องของเงินเฟ้อนะคะแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่ค่ะตามสถิติแล้วถ้าเราซื้อที่ดินเปล่าเอาไว้เกิน10ปีมูลค่าที่ดินที่เราขายในหลังจาก10ปีที่เราถือเอาไว้นะคะยังไงก็กำไรแน่นอนค่ะจากกำไร5เท่าหรือ10เท่าหรือมากกว่า10เท่าก็ขึ้นอยู่กับพื้นที่ขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมในบริเวณนั้นนะคะแต่ว่าอย่างที่เราพยายามจะบอกทุกคนอยู่ตลอดเวลาว่าในพื้นที่บ้านฉางอะค่ะถ้าเราถือครองเกิน10ยังไงกำไรก็จะมากกว่า10เท่าอยู่ดีค่ะเพราะว่าด้วยสภาพแวดล้อมบริเวณนี้จะส่งผลให้ราคาที่ดินมันเติบโตอย่างต่อเนื่องอาจจะเติบโตในมุมของที่พักอาศัยอาจจะเติบโตในมุมของ การเกิดขึ้นของสนามบินอุตภเปาหรืออาจจะเติบโตในมุมของ รถไฟความเร็วสูงที่จะเข้ามานะคะประมาณนี้ค่ะแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่มันก็จะมีโอกาสที่มันจะเติบโตได้อย่างแน่นอนเพียงแต่จะเติบโตในอัตราที่ช้าขึ้นหรือเร็วก็ต้องลองดูกันไปนะคะแต่อยากให้ทุกคนได้ลองเสี่ยงนะคะเพราะว่าในพื้นที่ตรงนี้ค่ะมีโครงการใหญ่ๆเกิดขึ้นแน่นอนถ้าเกิดว่าสนามบินไม่เกิดขึ้น ยังไงก็เกิดขึ้นนะคะแต่ว่าถ้าไม่เกิดขึ้นก็คืออาจจะไม่เกิดขึ้นในปี70แต่อาจจะไปเกิดขึ้นในปี75หรืออาจจะไปเกิดขึ้นในปี78แบบนี้ค่ะแต่ยังไงก็แล้วแต่สนามบินก็ต้องเกิดขึ้นเพื่อรองรับการขยายตัวของการท่องเที่ยวการขยายตัวของเศรษฐกิจในประเทศนะคะเพราะว่า ดอนเมืองก็ดูเหมือนจะขยายไม่ได้ อู่ตะเภาก็ดูเหมือนขอโทษทีค่ะสุวรรณภูมิก็ดูเหมือนจะขยายไม่ได้แล้วถ้าเกิดจะขยายก็ต้องมาที่อู่ตะเภาใช่ไหมคะดังนั้นอู่ตะเภาก็จะเป็นเขตรองรับการขยายตัวของ ธุรกิจการบินนะคะพอมีธุรกิจการบินเกิดขึ้นบริเวณนี้ บริเวณที่เป็นรัศมี5กิโล10กิโลที่ใกล้สนามบินนะคะยังไงก็เป็นที่รองรับ การพักอาศัยที่ เศรษฐกิจที่เกี่ยวข้องกับการบินแน่นอนค่ะพื้นที่บ้านฉางก็เลยเป็นพื้นที่ที่ อีกมุมหนึ่งที่น่าลงทุนนะคะแต่ว่าจะถือใครจะมีความสามารถในการถือยาวแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับความอดทนแต่ละคนขึ้นอยู่กับ ความใจเย็น ในแต่ละคนนะคะเราตอบให้ไม่ได้นะคะหรือท่านไหนที่สนใจแปลงเล็กๆอะค่ะปัจจุบันนะคะราคาที่ดินของบ้านฉางต้องบอกไปเลยค่ะว่า ถ้าใครมัวแต่มาหาที่ดินไร่ละ3ล้านบอกได้เลยว่าอาจจะยากเนาะถ้าไร่ละ3ล้านเนี่ยมันจะมีบางแปลงเหมือนกันค่ะแต่จะมีข้อด้อยตรงที่1เราต้องไปถม2ก็คือซอยอาจจะเล็กหน่อยแบบนี้ค่ะถามว่าเรนูมีไหมในมือไร่ละ3มีค่ะอยู่ใกล้ๆกับสนามบินเหมือนกันแต่ว่าเราจะต้องไปถมไร่นึงก็อาจจะประมาณเกือบๆ500,000เหมือนกันนะคะเพราะว่ามันต่ำกว่าถนนพอสมควรนะคะอาจจะต้องไปถมเพิ่มแต่ว่าถ้าใครพร้อมที่จะรับ การ ราคาต้นทุนที่มากขึ้นจากค่าถมก็โอเค ติดต่อเรามาได้ค่ะ เดี๋ยวเราพาไปดูได้ หรือถ้าท่านไหนแบบว่าอยากได้มากไปกว่านั้น อยากได้ประมาณสัก30กว่าไร่ ก็มีถัดจากตรงนี้ไปค่ะ อยู่พยูนไร่ละ3.5 ล้านนะคะ ไม่ต้องถมค่ะ แต่ว่าตัวถนนยังไม่ใช่ถนนคอนกรีต ยังเป็นถนนดินอยู่แบบนี้ค่ะ ก็จะเป็นข้อจำกัดแบบนี้สำหรับที่ดินเปล่านะคะ เราเลี่ยงไม่ได้ แต่ว่าเราเลือกได้ว่าเราจะทำแบบไหนนะคะ หรือท่านไหนที่แบบอยากได้ขนาดประมาณ1ไร่ ในเขตพยูนเราก็มีแปลงนี้ให้ก็คือตารางวาละ 11,000 แต่ถ้าถูกมาหน่อยที่เป็นของเรนูเองก็อยู่หลังโรงเรียน2ภาษาแบบนี้ค่ะ ก็ตารางวาละ 9,000 นะคะ ก็มีน้ำมีไฟให้เรียบร้อย ถนนสาธารณะกว้างอยู่ที่8เมตรเนี่ยค่ะ สามารถเลือกได้ว่าเราชอบแบบไหนนะคะ เราไปดูแล้วเราชอบทำเลยังไง เราชอบขนาดเท่าไหร่ เรามีงบประมาณเท่าไหร่ต้องถามใจตัวเราด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าเราจะแบบว่าเอ้ยตรงนี้ดีกว่าตรงนั้นดีกว่าไม่สามารถจะบอกท่านได้หรือไม่สามารถจะโน้มน้าวท่านได้ค่ะ ขึ้นอยู่กับการพินิจพิเคราะห์ในแต่ละปัจจัยในแต่ละทำเลด้วยเหมือนกันค่ะว่าความสามารถเราแบบไหน หรือเราชอบที่ดินลักษณะยังไงนะคะ เพราะว่าที่ดินแต่ละที่มีข้อดีทั้งหมดอยู่แล้วนะคะ แต่ไม่ว่าเราจะชอบแบบไหนจะชอบแปลงใหญ่หรือแปลงเล็กอะค่ะ สิ่งที่อยากจะให้ทุกคนได้รีบตัดสินใจก็คือเลือกสักที่ <laughs> เลือกสักที่ค่ะ ไม่อาจจะถ้าไม่ชอบบ้านฉางชอบโซนอื่นๆค่ะยังไงก็ต้องให้เลือกนะคะ เพราะว่าถ้าเรายิ่งรอไปเห็นไหมคะ บางท่านเนี่ยมาแบบรู้งี้ซื้อไว้นานแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าคำว่ารู้งี้ค่ะ ถ้าเรารู้งี้วันนี้เราก็ต้องรีบตัดสินใจวันนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เพื่อให้เราได้เป็นเจ้าของที่ดินได้เร็วที่สุดค่ะ ยิ่งเราเป็นเจ้าของที่ดินได้เร็วอะค่ะ ความมั่นใจก็จะมาหาเราได้เร็วด้วยเช่นเดียวกันนะคะ แปลงอย่าลืมนะคะ ขนาดที่ดินมันเท่าเดิมค่ะ จำนวนที่ดินอ่ะมันเท่าเดิมแต่ขนาดมันจะเล็กลงเรื่อยๆเล็กลงเรื่อยๆเจ้าของที่ดินที่มีความสามารถในการซื้อแปลงใหญ่ก็จะน้อยลงไปเรื่อยๆเช่นเดียวกันค่ะ อย่างปัจจุบันถ้าเกิดเห็นที่ดินว่างๆเยอะๆแบบนี้ค่ะ จะเห็นว่ามันถูกแบ่ง ถ้าสมมุติว่าไม่ได้แบ่งขายก็ถูกแบ่งให้ลูกให้หลานใช่ไหมคะ แบ่งในรุ่นลูกเสร็จก็จะแบ่งให้รุ่นหลาน พอแบ่งรุ่นหลานเสร็จก็จะถูกมองไปเป็นแบบ ลูกบางทีอาจจะแบบบางคนอาจจะมีความสามารถในการถือเอาไว้ ลูกบางคนอาจจะไม่ได้มีความสามารถในการถือ แต่อยากจะได้เป็นเงินสดก็ถูกแปลงจากที่ดินไปเป็นเงินแบบนี้ค่ะทำให้ที่ดินน่ะมันจะถูก น้อยลงไปเรื่อยๆ ขนาดเล็กลงไปเรื่อยๆ แต่ในขณะเดียวกันจำนวนผู้คนมันมากขึ้นเรื่อยๆ พอมากขึ้นนะคะ ก็จะทำให้ความสามารถในการซื้อที่ดิน ก็จะมีอยากซื้อมากขึ้น แต่ว่าจำนวนเงินที่ซื้อก็อาจจะน้อยลงนะคะ นี่ก็คือเป็นเรื่องของที่ดินนะคะ ใครที่สนใจที่ดินบ้านฉางก็ติดต่อเรามาได้ค่ะ หรือท่านไหนที่กำลังจะลงทุนที่ดินนะคะ เราก็เติบโตไปด้วยกันนะคะ และมีสิ่งไหนที่ เรามาแชร์กันได้เราก็จะแชร์แบบนี้นะคะ ส่วนตัวเรนูเองก็อยู่บ้านฉางระยองนะคะ ก็จะมีหลาย ๆ พื้นที่ให้แนะนำหรือมีหลาย ๆ เรื่องที่จะมาแชร์ประสบการณ์ค่ะ เพราะวันนี้ค่ะ มีโอกาสได้ไปเจอลูกค้ารายหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นลูกค้าที่ชอบซื้อที่ดินเก็บอะค่ะ ก็จะเจอคำบ่นนะคะ ที่เรนูโพสต์ไปในก่อนหน้านี้หรือในแคปชั่นของวันนี้ค่ะ เป็นคำกล่าวของคนที่เขาซื้อที่ดินอยู่บ่อยๆเขาบอกว่าจากเดิมที่เขามีเงิน1ล้านเขาสามารถซื้อได้1ไร่ พอมาปัจจุบันนะคะเงิน1ล้านของเขาเนี่ยค่ะถูกซื้อได้แค่ประมาณ100ตารางวาเองในบางพื้นที่ เขาก็เลยบอกว่าถ้าใครอยากจะซื้อที่ดิน อยากจะลงทุนในด้านที่ดินนะคะต้องเขาเรียกว่าต้องรีบสะสมไปเรื่อยๆ สิ่งที่เราสะสมในวันนี้เราอาจจะขายได้ในอีก10ปีข้างหน้า ในอีก10ปีข้างหน้า เราก็จะสามารถซื้อที่ได้อีกแปลง แต่ว่าขนาดมันจะน้อยลงไปน้อยลงไปเรื่อยๆ แต่เรายังคงสามารถลงทุนได้อยู่ เอากำไรจากที่เราลงทุนไปนี้ เอาต้นทุนจากสิ่งที่เราลงทุนไปวันนี้ค่ะ ไปขายเพื่อให้ได้กำไรในอีก10ปีข้างหน้า แต่ในอีก10ปีข้างหน้ากำไรที่เราได้ค่ะ เราอาจจะได้สามารถซื้อที่ดินในขนาดที่เล็กลง แต่ก็ยังคงสามารถซื้อได้ แต่ถ้าเราไม่ซื้อตั้งแต่วันนี้ค่ะ เราจะไม่มัวซื้อในอีก 4-5 ปีข้างหน้า เราจะได้กำไรน้อยลงไปน้อยลงไปเรื่อยๆนะคะ ดังนั้นก็เลยอยากให้ทุกคนรีบตัดสินใจรีบๆเลือกนะคะ เพราะว่าไม่มีอะไรที่มันสมบูรณ์แบบ 100% นะคะ ยกเว้นเรามีกำลังซื้อที่เยอะมากนะคะ เราอาจจะเลือกได้ แต่ถ้าเราไม่ได้มีกำลังซื้อที่เยอะมากอะค่ะ สิ่งไหนที่มันเหมาะกับงบประมาณที่เรามีในวันนี้ สิ่งไหนที่มันเหมาะกับความสามารถของเราในวันนี้ค่ะ รีบตัดสินใจเลยนะคะ จนกว่าว่าเราจะมีงบประมาณที่เยอะที่มีโอกาสได้เลือกเยอะๆ เราค่อยเลือกเยอะนะคะ โดยปกติตัวเรนูเองก็เป็นถือว่าเป็นนักลงทุนเริ่มต้นเนาะ เราก็จะลงทุนจากสิ่งที่เราทำได้ เราจะไม่มีโอกาสเหมือนคนอื่นที่สามารถเลือกได้เยอะๆ ตามสูตรของเวลาที่เราไปเรียนนะคะ อาจารย์หลายๆท่านนะก็จะบอกว่า เลือกจาก100ให้มาถึง10จาก10มาเหลือ5จาก5มาเหลือ1แบบนี้ค่ะ แต่ในมุมของเรนูเองเราไม่ได้มีสิทธิ์ที่เราจะเลือกถึงขั้น100ถูกไหมคะ เราอาจจะมีสิทธิ์เลือกได้แค่1เนี่ยมันเหมาะกับเรา เราก็รีบลงไปเลยค่ะ ทำให้มันดีที่สุดนะคะ แล้วความมั่นใจพอเรามีมากความมั่นใจมากขึ้น แปลงที่2แปลงที่3มันถึงจะเกิดขึ้นนะคะ นี่เป็นเรื่องของที่ดินเนาะ หวังว่าวันนี้ที่เรามาคุยก็เป็นการ คุยกันไปเรื่อยๆ แชร์ประสบการณ์กันไปเรื่อยๆ แล้วก็เป็นการบิวแล้วกันนะคะ เป็นการส่งกำลังใจให้หลายๆ คนที่ไม่กล้าตัดสินใจเลือกอะค่ะ ให้กล้าให้ลองดูสักครั้งหนึ่ง ถ้าเรามีโฉนดเป็นของเราเองสักใบหนึ่งอะค่ะกำลังใจมันจะมา พลังใจมันจะมาอีกเยอะเลยนะคะสำหรับเรื่องของที่ดินเนาะ ตรงนี้นะคะอยู่เขตพยูนนะคะ จะเห็นว่าทุกคนจะเห็นว่าเหมือนเป็นที่โล่งเยอะเลยนะคะ แต่ในความเป็นจริงแล้วอะค่ะ แปลงที่เราแบ่งขายตรงนี้ค่ะ มีเนื้อที่ที่สำหรับขายอยู่ที่ประมาณ8ไร่ แต่แปลงที่อยู่หลังเราไปอะค่ะ อยู่ที่ประมาณ20ไร่ แต่ถูกซอยให้กับลูกๆไปแล้วคนละ5ไร่แบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะ จะถูกทยอยถูกซอยไปเรื่อยๆซอยไปเรื่อยๆค่ะ เชื่อได้เลยค่ะว่าพอรุ่นหลังจากรุ่นหลานไปแล้วเนี่ย ขนาด5ไร่ตรงนี้ก็จะถูกซอยออกไปอีกเรื่อยๆค่ะทำให้แบบยิ่งช้าไปเรื่อยยิ่งช้าเท่าไหร่ขนาดแปลงก็จะยิ่งน้อยลงไปเรื่อยๆนะคะ นี่คือเป็นเรื่องของที่ดินค่ะ ลงทุนวันนี้ก็ได้กำไรตั้งแต่วันนี้เลยนะคะ แต่ถ้าไปลงทุนในอีก5ปีข้างหน้า กำไรที่เราเคยจะได้นะมันก็จะถูกหายไปเรื่อยๆค่ะดังนั้นค่ะรีบตัดสินใจนะคะรีบตัดสินใจรีบให้ตัวเองมีความกล้านะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะคะที่เข้ามารับชมกันค่ะไว้เราเจอกันใหม่ในวันถัดไปนะคะวันนี้ จริงๆอยากพาทุกคนดูบรรยากาศรอบๆแต่ให้ดูรอบๆก่อนดีกว่าเนาะ <laughs> ก่อนจะจากกันไปเพื่อไม่ให้เสียเวลานะคะจริงๆบรรยากาศตรงนี้นะคะถ้าเทียบดูแล้วว่าเราอาจจะดูว่ามันเปลี่ยวเนาะแต่ ทุกคนเห็นไหมคะมันไม่ได้เปลี่ยว บรรยากาศมันดีมาก มองเห็นตึกขาวๆไกลๆไหมคะตรงนั้นก็จะเป็นถนนเลียบทะเลไปแล้วนะคะ ตรงกำแพงตรงนี้ก็เป็นบ้านหลังใหญ่นะคะแล้วก็ฝั่งตรงข้ามเราตรงนี้ที่เห็นเป็นกำแพงก็เป็นบ้านหลังใหญ่เหมือนกันค่ะ มาตรงนี้ก็จะเหมาะสำหรับท่านไหนที่ชอบพื้นที่เยอะๆนะคะ แต่ว่าถ้ามองในมุมข้อด้อยนะคะก็ต้องบอกว่าข้อด้อยจะเป็นเรื่องของถนนที่ไม่ใช่คอนกรีตที่ไม่ใช่ยางมะตอยแต่ข้อดีของเขาก็คือกว้างถึง8เมตรนะคะ ดูบรรยากาศตอนเย็นเห็นไหมคะเราแทบจะแบบว่าลืมความร้อนลืมอากาศร้อนๆในช่วงกลางวันไปเลยนะคะ เพราะว่าเป็นเนี่ย เห็นไหมคะลมพัดสบายๆเลยค่ะ ตรงนี้อยู่บนเนินนะคะแล้วก็ท้ายแปลงนี้ค่ะแม้ว่าจะมีอีกแปลงหนึ่ง ขวางอยู่นะคะแต่ถัดจากแปลงใหญ่ตรงนั้นไปก็จะเป็นคลองพยูนแล้วนะคะซึ่งทำให้ถ้าเกิดเวลาหน้าฝนนะคะ น้ำจากบริเวณตรงนี้ก็จะไหลลงไปด้านท้ายแปลงนะคะโดยไม่ต้องมีปัญหาเรื่องน้ำท่วมน้ำขังเลยนะคะแต่ในพื้นที่บ้านฉางแทบไม่ต้องมีกังวลเรื่องน้ำท่วมอะค่ะอาจจะมีบางส่วนที่รอระบายนะคะแต่ตรงนี้ไม่ได้มีการรอระบายเลยลงฝนตกมาปุ๊บก็ไหลลงสู่ท้ายแปลงเลยนะคะ นี่ค่ะเป็นบรรยากาศที่ดินแบ่งขาย เนื้อที่ประมาณเกือบ1ไร่แต่ละแปลงค่ะตรงนี้มีอยู่8แปลงนะคะตารางวาละ 11,000 ค่ะ สำหรับท่านไหนที่แบบว่าอยากซื้อแล้วก็เอามาแบ่งแปลงอีกทีนึงเพราะว่าหน้ากว้างของแปลงอยู่ที่ประมาณเกือบ40 เมตรนะคะก็สามารถแบ่งครึ่งได้เลยโดยส่วนใหญ่รูปแปลงตรงนี้จะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ ก็ถือว่าเป็นรูปแปลงที่สวยนะคะเพราะว่าจัดสรรออกมาแล้วโอเคเลยนะคะ นี่ ไฟฟ้าก็มีอยู่หน้าแปลงนะคะแต่ว่าประปาเนี่ยต้องดึงเข้ามาอีกหน่อยนึงนะคะเนี่ยไฟฟ้ามีพร้อมสำหรับไฟฟ้าสำหรับหมอที่จะทำบ้านได้เลยนะคะบ้านเนื้อที่1ไร่ก็กำลังดีนะคะ มีพื้นที่แบบ มีพื้นที่เหลือเยอะได้แบบ มีความโล่งโปร่งสบายแบบนี้เลย ในพื้นที่บ้านฉางโดยส่วนใหญ่นะตอนนี้ค่ะจะเริ่มหาที่ดินแบบขนาด1ไร่เนี่ยจะเริ่มน้อยลงแต่โอเคก็ยังมีอยู่นะคะไม่ใช่ว่าไม่มีเลยก็ยังมีอยู่เพราะว่า1การที่เราจะหาที่ดินแปลงเล็กได้1ต้องรอคนแบ่งขายถูกไหมคะ2ก็ต้องรอคนที่เขาถือครองมาก่อนหน้านี้เขาขายอีกทีนึงเพราะว่าจำนวนคนซื้อกับจำนวนคนขายบางทีมันไม่ค่อยตรงกันเท่าไหร่นักนะคะคนซื้ออาจจะแบบสเปคสูงแต่ว่าจำนวน ที่ดินที่มีอยู่สเปคอาจจะไม่ถึงแบบนี้ค่ะก็เป็นไปได้ทำให้บางที่ดินบางแปลงเนี่ยก็ยังอยู่ในตลาดอยู่นะคะ มีบรรยากาศของที่ดินเปล่า ที่ดินเปล่าก็จะเป็นแบบนี้ค่ะไม่ได้มีอะไรมากมาย แต่ว่าสิ่งที่เราต้องสนใจก็คือเรื่องของถนนเนาะถนนตรงนี้พอยกเป็นสาธารณะค่ะ ถามว่าระยะนานแค่ไหนถึงจะมีคอนกรีต เราตอบเป็น เดือนเป็นปีไม่ได้ค่ะ ขึ้นอยู่กับ1โครงการของรัฐ2ก็คือจำนวนผู้คนที่อาศัยอยู่บริเวณนี้เนาะถ้ามีบ้านขึ้นมาดูเป็นชุมชนขึ้นมาสัก 4-5 หลังแบบนี้ค่ะ การที่จะขอให้เทศบาลหรืออบต.ขยายถนนเข้ามาก็อาจจะเป็นเรื่องที่ ไม่ยากนัก แต่ว่าถ้าปล่อยให้เป็นที่เปล่าแบบนี้ค่ะ การของบประมาณมาเนี่ยบางทีก็ ทางเทศบาลเขาก็อาจจะต้องดูด้วยนะว่าถนนเส้นนี้มันไปเชื่อมกับเส้นไหนได้บ้างอำนวยความสะดวกให้ประชาชนยังไงได้บ้างค่ะ เขาก็จะมีหลักเกณฑ์อยู่นะคะแต่ว่าพอเป็นชุมชนแล้วอาจจะง่ายขึ้นนะคะสำหรับเรื่องของถนนคอนกรีตเนาะณปัจจุบันเป็นดินอยู่ แต่ว่าเห็นไหมคะ พอเป็นดินอ่ะบางครั้งก็จะมีเนี่ยค่ะหน้าฝนอาจจะติดปัญหานิดหน่อยเนาะแต่ว่าถ้าเป็นหน้าแล้งก็จะเป็นเรื่องฝนอย่างเดียว แต่เนี่ยค่ะทุกคนค่ะเวลาดูที่ดินอ่ะบางทีเราก็จะเห็นปัญหาของถนนเหมือนกันนะเราให้ดูอันนี้คือสภาพความเป็นจริงเนาะ พอไม่มีคนผ่านเยอะใช่ไหมคะ ดูบ้านเนี่ยที่เขาปลูกหลังกำแพงแบบนี้ค่ะมันก็จะมาล้ำถนนเนาะก็จะมีบ้างเหมือนกันอันนี้เป็นปัญหาที่บางทีเราไปซื้อที่ดินเปล่าบางครั้งเราจะเจอสิ่งแบบนี้ค่ะแต่ว่าไม่ใช่ว่าเราแก้ไขไม่ได้นะคะเราก็แจ้งอบต.หรือแจ้งเทศบาลได้เลยนะคะสำหรับบางครั้งที่ต้นไม้มันมาบดบัง ทัศนียภาพของถนนค่ะ นี่ก็เนี่ยค่ะเป็นที่ดินพยูนนะคะแบ่งแปลงขาย แปลงหนึ่งก็เกือบ1ไร่ค่ะตารางวาละ 11,000 นะคะ นี่ให้ดูบรรยากาศ สำหรับตรงนี้มันจะอยู่ตรงพยูน 2/3 นะคะอยู่ข้างหน้าปากซอยจะเป็นเซเว่นนะคะเซเว่นที่อยู่ก่อนจะถึงโรงเรียนอนุบาลรักภาษานะคะก็เลี้ยวเข้ามาเรื่อยๆค่ะก็จะมาเจอตรงนี้ค่ะจริงๆนิดเดียวก็จะเป็นหมู่บ้านแล้วเห็นไหมคะ ถัดจากหมู่บ้านมาก็เป็นแปลงนี้ค่ะมันไม่ได้เปลี่ยวหรือไม่ได้ไกลมากนักนะคะ สำหรับทำที่พักอาศัยละค่ะแต่ว่าถ้าท่านไหนชอบในชุมชนแปลงนี้ก็อาจจะต้องรอนิดนึงแต่ถ้าท่านไหนชอบความเป็นส่วนตัวแล้วก็ชอบบรรยากาศที่ไม่วุ่นวายอะค่ะแปลงนี้ก็เหมาะมากนะคะ ในการที่จะซื้อเก็บเอาไว้เนาะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะคะที่เข้ามาชมกันค่ะเราเจอกันใหม่ในวันถัดไปนะคะวันนี้เรามาในตอนเย็นค่ะเพราะว่ากลางวันมันร้อนมากเราไม่สามารถพามาตอนกลางวันได้ดูจากท้องฟ้าค่ะไม่มีเมฆเลยนะคะก็แต่ว่ามาช่วงเย็นนะคะอากาศดีนะคะเราก็เลยพามาชมบรรยากาศตอนเย็นดีกว่าเพราะว่าถ้าตอนเย็นนะคะ เราจะเห็น บางครั้งเราจะสามารถมองดาวฝั่งทะเลได้นะคะ แล้วก็มองไฟในเขตในตัวเมืองได้ เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่อยู่บนเนินค่อนข้างสูง ก็จะได้ทิวทัศน์ที่ค่อนข้างสวยอีกแบบหนึ่งนะคะ ในพื้นที่พะยูนบริเวณนี้นะคะ ท่านไหนที่สนใจที่ดินขนาดประมาณ1ไร่ก็บอกเราได้นะคะ หรือว่าบริเวณตรงนี้ค่ะ แปลงติดกันเรามีขนาด 35 ไร่นะคะ ราคาไร่ละ 3.5 ล้าน ค่ะ ก็เป็นพื้นที่ที่ใหญ่พอสมควรนะคะ ท่านไหนสนใจก็ติดต่อเรามาได้ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะคะ เจอกันใหม่ในวันถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ